สวัสดีครับพี่น้อง อาอ้อยมาเฮ็ดอาชีพใหม่เพิ่มอีกค่ะพี่น้อง ช่วงโควิดนี่หมูยอก็ ยอดก็บ่ค่อยได้ค่ะพี่น้องอาอ้อยต้องมาฝึก เฮ็ดขนมครกกับอาหน่อยค่ะพี่น้อง พากันฝึกเฮ็ด สองพี่น้อง เป็นอาชีพใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นขนมครก ขนมครกหน้ายังก่อนเลย
หน้าทะลัก
หน้าทะลักค่ะพี่น้อง อาหน่อย อันนี้ใส่หัดเฮ็ดด้วยค่ะพี่น้อง
กะทิ
อันนี้คือกะทินะคะ พากันฝึกเฮ็ดกับน้องกับพี่น้อง ยังบ่เก่ง ให้เก่งๆ กันค่อยสิออกไปวางขาย หน้าถนน หน้าปากซอย บ้านค่ะพี่น้อง เอาอาหน่อยเปิดฝานั่นด้วย เปิดเลยค่ะ น่าเนี่ย อาหน่อยกำลังฝึกเฮ็ดค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหน้า หอมค่ะ หน้าใบหอมนะคะ อันนี้ กะทิมันล้นอาหน่อยเพิ่นก็ตักออกค่ะ เรียนรู้เฮ็ดกันสองพี่น้องงุ่มเศร้ากันอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้โควิดหมูยออ้อยยอดกระตกค่ะ 5 เดือนแล้ว เข้าเดือนที่ 6 แล้วค่ะพี่น้อง เข้าเดือนที่ 6 แล้วอ้อยบ่ได้เฮ็ดหมูยอนะคะ เดือนหนึ่งเดี๋ยวนี้สั่งนี่สองเที่ยสามเที่ยค่ะพี่น้อง ปกติเดือนหนึ่งนี่อาอ้อยสิได้ ออเดอร์หมูยอหลายค่ะ เดี๋ยวนี้ได้สองเที่ยสามเที่ยค่ะพี่น้อง เที่ยละ 100 กว่าแท่ง เดือนหนึ่งก็สิได้ประมาณ 300 แท่ง โอ้ย อาอ้อยบ่ไหวค่ะพี่น้อง ต้องหาอาชีพเพิ่ม คือเฮ็ดขนมครกค่ะพี่น้อง เรียนเฮ็ดกับน้องอยู่ ยังบ่เก่ง กำลังฝึกเฮ็ดอยู่ค่ะ อันนี้เป็นหน้ามันม่วงนะคะ หน้ามันม่วงค่ะพี่น้อง อาหน่อยก็หัดเฮ็ดนะคะ อันนี้คือเตรียมพร้อมที่จะเอาไปเดินขายได้ค่ะพี่น้อง ยังบ่มีออเดอร์นะคะ อันนี้เราไม่มีจุดมุ่งหมาย แต่เฮาสิพากันไปเดินขายอยู่ตลาดนะคะ ไปกับน้องสาว ขนมครก นะคะ เรียนเฮ็ด หัดเฮ็ดค่ะ ช่วงโควิดต้องดิ้นรนค่ะพี่น้อง มีแต่รายจ่าย รายรับไม่มี อาอ้อยก็ต้องมาฝึกเฮ็ดนี่ค่ะพี่น้อง ต้องสั่งเขาเฮ็ดรถ เนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็ต้องได้ลงทุนค่ะ เป็นรถ เข็น นี่พี่น้อง ฝึกเฮ็ดค่ะ อันนี้มันม่วงนะคะ พากันฝึกเฮ็ดกันสองพี่น้องค่ะพี่น้อง
ฝาหม้อยังบ่ได้
ฝาหม้อยังบ่ได้เพราะว่าฝาหม้อนี่ต้องซื้อมาดัดแปลงเอาค่ะพี่น้องไปทุกร้านค้าว่าบ่มีบ่มีว่าซั่น ร้านใดก็บ่มีเอาไว้ต้องซื้อมาดัดแปลงเฮ็ดเอาค่ะ อาหน่อยก็ฝึกบางครั้งอาอ้อยไปเฮ็ดงานอาหน่อยก็ฝึกเฮ็ด น้องสาวสิเฮ็ดหลายกว่าอาอ้อยนะคะ อาอ้อยเป็นผู้ซอยค่ะพี่น้อง เนี่ย ต้องดิ้นรนค่ะพี่น้องสิมาท่าแต่ออเดอร์หมูยอนี่ตายพอดี ปกติคุณยายสิมานั่งลุ้นนะคะเดี๋ยวนี้เพิ่นไปเบิ่ง ทีวีแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน่อยมาหมุนไปหน่อย ขนมครกโอ้หน้าหอมนี่ก็แซ่บเด้พี่น้อง เวลากินนี่สิหอมกะทินะคะ เริ่มเก่งแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ให้ดีเจโจไปเฮ็ดป้าย ขนมครกหน้าทะลักว่าซั่น ใส่เลยค่ะใส่บ่ต้องแพง หนามัน หัดเฮ็ดหัดทำ เริ่มที่จะเก่งละ ใส่สองหัวกันค่ะพี่น้องทุนบ่หลายค่ะ ถ้ามีลูกค้าหลายๆก็สิได้ซื้อ หลุมขนมครกเพิ่มแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ทุนหน่อยค่ะพี่น้อง ไหนจะเฮ็ดรถแน่ไหนจะ ซื้อหัวแก๊สแน่ไหนจะซื้อหลุมขนมครกแน่ ลงทุนก็หลายค่ะพี่น้อง ฝึกเฮ็ดอยู่ กล่องหนึ่ง ขาย อันละ20 บาทค่ะพี่น้อง อันละ20 บาท7คู่ค่ะ7คู่20 บาทนะคะ น่ากินมากนะคะ อาอ้อยนี่ซิมจนข้าวเที่ยงบ่ต้องกินละหน่อยเฮ็ดยามใดกินยามนั้นค่ะ ขนมครกนะคะ เป็นอาชีพใหม่ช่วงโควิดต้องเฮ็ดค่ะพี่น้อง เฮาสิไปท่าแต่เฮ็ดงานหน้าเดียวบ่ได้ค่ะพี่น้องเฮาต้อง เฮ็ดเพิ่ม แต่ว่าก็ยังบ่ work เพราะว่ายังบ่มีลูกค้านะคะ ต้องเฮ็ดแล้วต้องขี่ไปหาขายค่ะพี่น้อง กรอบ กรอบอร่อยหอม
มันห่อนนี่กรอบ
เปิดเบิ่ง YouTube เรียนรู้เฮ็ดหน่อย ฝึกเฮ็ดนะคะ หน่อยๆจะปิดโดนนะ เดี๋ยวมันจะอันนั้น ต้องเปิดนะ จะมีหน้าข้าวโพดหน้าฟักทองหน้า มันม่วงหน้าเผือกนะคะ ที่เฮ็ดนะคะ อันนี้มันม่วงนะคะ เปิดไว้เลย เป็นหน้ากะทินะคะ มาให้กำลังใจอาอ้อยนะคะกับอาชีพใหม่ ค่ะพี่น้องขนมครก หน้าทะลักนะคะ แบบเป็นแผ่นก็มีค่ะพี่น้อง แบบเป็นแผ่นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะไรก่อนนะหน้าอะไรนะที่เราใส่เครื่องเยอะๆนะ
ฮะ หน้าเค้ก
เฮ็ดได้หมดค่ะอาหน่อย อาหน่อยเป็นคนเฮ็ดนะคะ น้ำข้างๆนี่มันห้อยน้ำกะทิโรย ถือกับพี่น้อง น่ากินบ่ค่ะพี่น้อง คุณยายเบิ่งข่าวนะคะเบิ่งรายการ ทีวีเสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ค่ะวันนี้ค่ะ อาหน่อยเตรียมพร้อม อาหน่อยหมุนมา
เปลี่ยนถุงก่อน
เด้อ
ถุงเปื้อน เย็บเองค่ะ
เย็บเอง
เย็บเอง
เย็บเองนะคะบ้านเรามีจักรเย็บผ้า เย็บเองเฮ็ดเอง น่ากินมาก เรียนรู้เฮ็ดเอาค่ะพี่น้อง
ว่าสิได้ทาน
<laughs> สัวสิพัน
เมื่อแป้งไปหลายแป้ง
หมดแป้งไว้หลายเด้ ที่การเฮ็ดขนมครกบางคน เฮาเบิ่งใน YouTube เบิ่งนู่นเบิ่งนี่ คือมันง่ายค่ะพี่น้องพอมาเฮ็ดอีหลีก็ยากยากเด้ ยากจั่งใดยากในการที่เราจะเฮ็ดไปขายเนี่ย
ไฟนี่แล้วยาก
แล้วก็ ยากกับการปรับไฟพร้อมค่ะพี่น้องเพราะขนมครกถ้าเราปรับไฟไม่ได้เนี่ยหนามันสิเละนะคะ หนาสิเละเลยจะบ่เป็นแผ่นอันนี้เอาหน่อย จะถอดออกมาให้เป็นแผ่นจังซี่ค่ะเราจะค่อยๆแกะ ถ้าเป็นแผ่นบ่ได้เราก็เอากรรไกรตัดออกมาเป็นหลุมเป็นหลุมค่ะพี่น้อง เพราะว่า หัวขนมครกของอาอ้อยซื้อหัวแก๊สนี่มันเป็นหัวแก๊สแบบบ่แม่นหัวฟูค่ะเป็นหัวแก๊สที่ทำขนมครกโดยตรงเลยมันจะมีไฟนอกไฟในนะคะเราต้องปรับไฟนอกไฟในให้มันได้ค่ะพี่น้องอย่างนั้นก็ไหม้รอบนอกข้างในบ่สุกหรือไหม้ข้างในข้างนอกบ่สุกจังซี่ค่ะเราต้องปรับไฟให้ได้นะคะพี่น้องขนมครกถ้าคนอื่นเบิ่งก็ง่ายๆแต่ว่าเวลามาเฮ็ดอีหลีก็ยากเด้อค่ะพี่น้อง ทุกอย่างสิ่งที่เราเห็นบางครั้งก็ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายนะคะ พอได้เฮ็ดอีหลีมันก็ยากค่ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ยหน่อยก็สิตัดแล้วก็จะตักออกมานะคะ ของเราก็ต้องตัดออกมา เป็นหลุมนะคะ ตักมาไว้ นี่พี่น้อง ไหนดูซิ ไหนดูซิ โอเคนี่ครับพี่น้อง น่ากินกรอบ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ขนมครก นาทะลักนี้
อาอ้อยลองกินให้เบิ่งใช่ไหมสาธิตสาธิต
สาธิตอะไรมันสิลวกปาก <laughs> เพราะว่าอันนี้นะคะพี่น้อง อันนี้เห็นไหม มันจะเป็นนากะทินะคะจะยุ่ยอร่อยมาก ยังปอน
บ่กล้า
วิธีแหนมเนือง ขาย เอาอ้อยบ่รู้ชุดหน่อยนี่มันเท่าไหร่วะ
200
บ่ได้ไปซื้อโดนแล้วเด้ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไว้ บ่
150มี
ถือเงินไป200ที่เหลือก็สิได้ทอนมากสินะ เราก็เอาชุดเล็ก เนี่ยพี่น้อง
เมื่อบริกินดูนี่เนาะ
วันอาทิตย์เดี๋ยวค่อยไปซื้อมากิน เพิ่นบอกว่าอยากกินแหนมเนืองปังปอนห้องปังปอนอยู่ไกลเด้พี่น้อง นี่ห้องปังปอนนะคะอยู่ในกรงกับพี่น้องฮะ มื้อนี้วันเสาร์อยู่วันอาทิตย์เดี๋ยวเอาไว้ไปซื้อมา น้องเมื่อกี้เนี่ยเอาโทรศัพท์โจไว้หน้าเตาอะไรมันเลยหอนเลยดับไปค่ะพี่น้อง กำลังคุยกับปังปอนอยู่นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นสิกินแหนมเนืองก่อนไป นอนโรงพยาบาลกับพี่น้องเพราะว่าปังปอนจะได้ไปนอนโรงพยาบาล ผ่าตัด ตบแต่งแผลกับพี่น้องวันที่29กันยานะคะ เป็นวันอังคารแต่ว่ามื้อนี้วันเสาร์ วันนี้เอาไว้ เพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากกินก่อนเดี๋ยววันอาทิตย์เอาไว้ไปซื้อมาให้ อยากกินแหนมเนืองค่ะพี่น้อง ฮะ สันเดี๋ยวตอนแรกให้มันแรงจักหน่อยก่อนเอาไว้เฮ็ดนมครกแล้วเดี๋ยวเอาไว้ไปซื้อให้ เพิ่นอยากกินอันแหนมเนืองค่ะพี่น้อง น่ากินไหมคะ เนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็น่ากินนะคะ เนี่ยพี่น้อง เอาอ้อยตรงมาจับงุ่มเสียให้อันหน่อยนะคะเอาอ้อยจะอยู่ไฟนี่ค่ะพี่น้อง ซอยกันค่ะ เอาสิมา งุ่มเสียพี่น้อง กรอบมากเลย ตอนฮัดเฮ็ดใหม่ๆนี่พี่น้องเอ้ยเละว่าซั่น แลงมาเริ่มเสียงโด่งเสียงดังแล้วพี่น้อง เนี่ย อาอ้อยกับอาน้อยสิเตรียมเอาไปขายตลาดนะคะ หิ้วเดินขายค่ะพี่น้อง ต้องสู้ค่ะ ชีวิตต้องสู้ค่ะพี่น้อง เราอย่าท้อ เราอย่าถอย แต่บางครั้งก็เมื่อยๆ เด้พี่น้อง แต่ว่าก็ต้องสู้ พี่น้อง คุณยายก็เปิดทีวีเสียงดังๆ ค่ะพี่น้อง เราก็จะจับงมปั๊บ พี่น้อง อื้อหือ กรอบ น่ากินมาก เห็นแล้วพี่น้อง อาน้อยฝึกเฮ็ดนะคะ ขนมครกหน้าทะลัก ยังบ่ทะลักค่ะพี่น้อง เพราะว่ายังฝึกอยู่นะคะ ฝึกนี่คืออาอ้อยยังบ่ได้ลงหน้าร้านนะคะ
บ่เฮ็ดหน้าทะลัก เพราะบางคนลวกปาก